สวัสดีครับผม หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผมสวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นที่ป่ายางนะครับ ก็ เช้าหยุด กาแฟด้วยกันครับเช้า มานั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูต้นไม้นะครับ ที่ ปลูกนะครับที่เพิ่งลงกระถางทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เริ่มที่จะชื้นแล้วนะครับเสน่ห์จันทร์ ค้างขาวดำนะครับ เดี๋ยวเดินดูต้นไม้นะครับ พร้อมกับจิบกาแฟ นะครับ เช้าวันอาทิตย์ครับผม มีชื่อแล้วนะครับ ว่านพญาจงอางนะครับผมอันนี้เพิ่ง จะลงกระถางนั้นเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ทำที่ตั้งเลย นะครับ นี่ก็เป็น ขันหมากเศรษฐีด่างนะครับ เป็นของป่านะครับเนี่ย แต่ว่าเอามาปลูกไว้หลายปีแล้วไม่เคยสนใจนะครับ ก็เลย เอามาปลูก เนี่ยครับ น่าจะเป็นพวก ตระกูลอากูนิมานะครับ ผมเองก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าต้นอะไรใส่กระถางเดียวกันเลยครับ กระถางมีน้อยนะครับ ต้นไม้มีเยอะ นี่นะครับผม บรรยากาศช่วงนี้ที่บ้านก็ ยางผลัดใบนะครับ แล้วก็ ต้นไม้ก็ ถ้าหากเราไม่รดน้ำนะครับ กลางวันอากาศจะร้อนมากนะครับนี่ พญาจงอางผม ดูความสูงโน้นนะครับโน้น 1 2 3 4นะครับ2 เมตรได้นะครับ2 เมตรได้ ดู กล้วยน้ำว้า ข้างบ้านครับ นี่เริ่มจะตัดได้แล้วนะครับมืดมืดมืด ดอกพญาจงอางที่ว่าสูงครับในต้นนี้สูงจริงครับสูงจริง มาดูความสูงครับ นี่ นะครับ2 เมตรได้ ต้นสูงสูงนะพญาจงอางตอนเช้า บรรยากาศบ้านสวนครับบ้านอยู่ในสวนเลย <laughs> ช่วงนี้ยางผลัดใบครับ ก็ หน้าบ้านก็มีแต่ใบยางนะครับ ดูเวลายางผลัดใบแล้วจะโล่งมากเลยนะครับนี่ เหมือนกับต้นไม้ตายนั่นแหละครับ ดอกโมกหน้าบ้าน ดูหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับดอกโมกดอกโมก ต้นส้มตะลิงปิง นี่เพิ่งจะหมดไปนะไม่ค่อยได้เก็บกิน ก็เริ่มที่จะ เป็นอีกแล้วนะครับตะลิงปิงดกมากนะครับมาก่อนแต่ว่าผม ตัดยอดออกนะครับเพราะว่ามันสูงเกินนะครับก็เลย เป็นน้อยๆนะครับเป็นน้อย ตะลิงปิงตะลิงปิงนี่ใบด่างด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับตะลิงปิงด่าง <laughs> ตะลิงปิงด่างครับ ใบด่างจริงๆครับนี่ นะครับ มาได้ยังไง นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ผม ทำเอา ไม้ที่ลอยมากับน้ำนะครับแผ่นไม้นะครับ ก็เลยเอามา ตั้งไว้นะครับแล้วก็เอาต้นไม้มา ให้ตั้งต้นไม้นะครับ พูดไม่ถูก นี่ก็เป็นมุมต้นไม้ผม นะครับดูครับความแห้งแล้งในช่วงหน้าแล้งนะครับดูครับดู ตอนนี้ยางก็เริ่มที่จะ แตกยอดนะครับแตกยอด ดูเสน่ห์จันทร์ต้นนี้ครับ นี่ก็เพิ่งได้มานะครับนี่ ลงกระถางแล้วนะครับดูใบก็สวยมากเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับนี่ ได้มาจากป่าปาม ดูใบเขาดูใบ ไม่ทราบว่าด่างนะแต่ผมคิดว่าด่างนะเพราะว่าด้านหลังเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ใบมีอยู่ 3-4 ใบครับ ไม่ก็สมบูรณ์นะครับก็เลยตัดทิ้งครับดู ตอนที่ไปเอามามันแห้งแล้งนะ ฤดูแล้ง นี่นะครับสวยเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ รอลูกก็ฟื้นขึ้นมานะครับรอยอดใหม่นะ นี่ก็ เสน่ห์จันทร์ น่าจะเป็นมรกตดำนะครับเพราะว่าก้านเขาว่า ออกสี ดำๆนะครับ ยังไม่ได้ลงกระถางหมดแล้วครับ ทีมเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์เขียวบ้างจันทร์หอมบ้างมั่วไปหมดนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ สันทัดนะครับเรื่อง เสน่ห์จันทร์ศึกษาอยู่นะครับแต่ว่า ก็ มันเยอะครับเยอะเยอะเยอะ ขันหมากเศรษฐีด่างนะครับ เอาต้นเล็กต้นเล็กมาลง รวมกันนะครับผม โอเคนะครับผมวันอาทิตย์วันหยุดของใครหลายๆคนก็ขอมีความสุขกันนะครับ วันนี้ก็จะไปพัฒนาที่วัดสองพี่น้องอีกนะครับเพราะว่าจะมีงานวันที่9นะครับงานบุญประจำปีปู่หลวงอั้น นะครับใครที่มีโอกาส นะครับเข้ามาเที่ยวได้นะครับใกล้ๆนะครับใกล้ๆวัดสองพี่น้องคลองศกนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับผม โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจิบกาแฟต่อนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวทำภารกิจนะครับดูนู่นนี่นั่น จะได้ ไปพัฒนาวัด นะครับ นี่ อันนี้ต้นพลับพลึงด่างนะครับต้นยังเล็กอยู่นะครับพี่เม้งให้มาจากจังหวัดระนองครับผม โอเคนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์ด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ